ให้เวลาตัวคุณเองได้เติบโต ในชีวิตของคนเราทุกวันนี้นะคะ ถูกเร่งไปแทบทุกเรื่อง วัดความสำเร็จกันที่เข้าของเงินทอง รถราบ้านช่อง ยิ่งคุณอายุน้อยเท่าไหร่ ยิ่งดูเป็นคนเก่ง ยิ่งเป็นที่ยอมรับ และในทุกๆวันนี้ดูเหมือนจะเป็นที่นิยมมากขึ้นในสังคม จนเราหลงลืมไปว่าในชีวิตของแต่ละคนก็มีช่วงเวลาที่ต้องรอเวลาเติบโตไม่เหมือนกัน หลายคนกว่าจะได้เติบโต กว่าจะได้ใช้ชีวิตของตัวเอง ก็ได้ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิต เพื่อไปสร้างชีวิตให้กับคนข้างหลัง เรามักจะเร่งตัวเองโดยการเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เด็กทารกที่เพิ่งเกิดจะให้พูดได้เลยเหมือนผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาจะให้พูดอ่านออกเขียนได้คล่องเข้าใจได้เร็ว เหมือนกับคนที่เขาเรียนมาหลายๆปี หรือคนที่เขาเคยใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมันก็จะไม่เหมือนกันจริงไหมคะ เราที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจ เริ่มขายออนไลน์ เริ่มสร้าง เฟซบุ๊ก จะให้คนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านภายในไม่กี่วัน ไม่กี่เดือน มียอดออเดอร์เข้ารัวๆปังๆ จนรับออเดอร์ไม่หวาดไม่ไหว มีคนเข้ามาขอเป็นตัวแทน เปิดโค้ดรหัสให้ไม่ทัน มันก็ดู Amazing อยู่ใช่ไหมคะ หากคุณกำลังเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างอย่างที่แอดพูดมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนภาษา การเริ่มทำธุรกิจ การขายออนไลน์ หรืออะไรที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันช้า ทำไมยังไม่เก่งเหมือนคนอื่น ทำไมยอดไม่ปังไม่รัว คำตอบคือ ก็เพราะเราเพิ่งเริ่มไงคะ แต่ความรู้สึกเรามันไปแล้ว ความรู้สึกที่เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาทำมานานกว่า เขาเรียนมานานกว่า เขามีประสบการณ์มากกว่า และที่สำคัญ เขาอาจจะผิดพลาดล้มเหลวมาไม่รู้กี่ครั้ง ในวันที่เราเห็นว่าเขาเก่ง ที่เรามองดูว่าเขาเป็นไอดอล ที่เรามองเห็นเขาว่าเขาคือคนที่ประสบความสำเร็จ แต่เราไม่รู้ว่าเบื้องหลังกว่าเขาที่จะมายืนตรงจุดนี้ได้ เขาต้องผ่านหรืออดทนกับอะไรมาบ้าง หรือเขาอาจจะมีทีมที่ดี มีคนคอย support คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง เราไม่มีทางรู้เลยว่าเบื้องหน้าที่เราเห็นรายละเอียดเบื้องหลังของเขาจะเป็นอย่างไร แต่ขออย่าให้เอาสิ่งที่เราเห็นนั้นมาบั่นทอนความรู้สึกและพลังชีวิตของเราเองค่ะ ความรู้สึกที่เรายังไม่เก่งไม่ดีเท่าเขา ให้แปลเปลี่ยนเป็นความรู้สึกด้านบวก หากเราไม่หยุดพัฒนาตัวเองและเรียนรู้ เราเองก็จะเก่งได้เหมือนเขาและประสบความสำเร็จได้เหมือนเขาเช่นกัน ทั้งเราและเขาและคนอื่นมีชีวิตที่ต่างกัน เงื่อนไขชีวิตที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องให้เวลาตัวเองได้เติบโตค่ะ เหมือนกับเราที่เป็นหนอนผีเสื้อ เราจะข้ามขั้นตอนไปเป็นผีเสื้อที่สวยงามเลยก็ไม่ได้จริงไหมคะ เชื่อเถอะค่ะว่าเมื่อไหร่ที่เราเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ไม่หยุดพัฒนาและเรียนรู้ เราจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และจะกลายเป็นผีเสื้อที่สวยงาม เป็นผีเสื้อที่มีสีสัน มีความงดงามในแบบของเราเอง ที่ไม่เหมือนใคร แล้วเราจะมีความสุขในเส้นทางที่ตัวเองได้เลือก มีความสุขที่ได้เป็นตัวเอง หากวันนี้ยังไม่ไปถึงจุดที่เราตั้งใจไว้ อย่ารีบเร่งตัวเองจนเกินไป ค่อยๆฟูมฟัก ค่อยๆให้เวลาตัวเองได้เติบโตต่อไป แล้วเมื่อไหร่ที่เราไปถึงจุดมุ่งหมายที่เราตั้งใจไว้ เราจะไปด้วยความสนุกและความสุข เมื่อหากเรามองย้อนกลับไป มันจะเต็มไปด้วยความทรงจำในแต่ละช่วงชีวิตที่เราได้เติบโตขึ้นมาค่ะ